เราไม่ได้มาหนึ่งนะมาคู่ข้างล่างอีกหนึ่ง ข้างล่างอีกหนึ่ง เปรตมาหลอกขอส่วนบุญอยู่ข้างล่างอีกหนึ่ง ตอนแรกก็เปรตตัวเดียวนะตอนนี้มีเปรตสองตัว เดี๋ยวจะเอาไม้ค้ำดวง มาค้ำอ้าว ไหน ขอเขารับประทานหน่อย รับประทานด้วยกันนะคะอาหารเช้า ไข่ค่ะ ขนมปังหมด <laughs> ทานไข่อย่างเดียวก็ได้ อืมอืม ทานด้วยกันนะคะ งานเยอะเลยค่ะ ลูกลูกลูก อืม มีเปรตมารอทั้งข้างบนข้างล่างเลย อืม อร่อยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ปลิดปลิว เคว้งคว้าง ชีวิตฉันอย่างใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธาร ที่ผิดหวังในตัวเธอ ร้องทุกข์ กับผืนทราย ที่เผลอใจ ไปรักเธอ จึงต้องมานั่งซึมเหม่อ เพราะรักเธอเพียงข้างเดียว ปลิดปลิวเคว้งคว้าง ชีวิตฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาที่เป็นลำธาร ผิดหวังที่รักในตัวเธอ ร้องทุกข์กับผืนทราย ที่เผลอใจไปรักเธอ จึงต้องมานั่งซึมเหม่อ เพราะรักเธอเพียงข้างเดียว อืมทานด้วยกันนะคะ ที่ร้องไปคือเพลงรักที่อยากลืม อืม ทานข้าวเช้าตอนเที่ยง อืม นอนดึกค่ะ นอนตีห้า นอนตีห้าค่ะ นอนตีห้าตื่นตื่นสองโมง อืม วางไว้ก่อน ไม่มีคนมันจะ ปอบอ่ะอยู่ข้างล่าง ตัวหนึ่งอ่ะ มีปอบผีฟ้า ผีฟ้าเอ่ย บอกเราเต้นรำ ปอบผีฟ้า เลี้ยงปอบไว้หลายตัว เดี๋ยวจะมาหลังจะเอาไม้ค้ำดวงมา มายันปอบให้ออกไปจากบ้านหน่อย <laughs> ทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ทานกาแฟค่ะนี่ค่ะ ร้องทุกข์กับพื้น ตาเป็นแพนด้าเลยค่ะ เพราะตื่น เพราะว่าไม่ได้นอน ไลฟ์หนักเข้า <laughs> ไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะ ถึงตีสอง กว่ากลัว <laughs> งานหนัก เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ได้ เชื่อไหมเมื่อวานนี้ได้ร้อยชั่วโมงอ่ะ แต่ว่ามัน มัน มันสะสมไว้เยอะไง วันนี้ได้ เดี๋ยวนะ จาก อืม ถ้วนนะคะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด บวกกับอีก ตีก็ห้าสิบแล้วกันนะ ห้าสิบ วันนี้ได้ห้าสิบแปดชั่วโมง ห้าสิบแปดชั่วโมง ต่อไปก็คงจะน้อยอะ เพราะช่วงหลังมันจะไม่เยอะ วันนี้ได้ห้าสิบแปดชั่วโมง เมื่อวานนี้ได้ร้อยชั่วโมง ร้อยกว่านะ อืม อืม ก็ขึ้นไวนะ เหลืออีกเศษหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสาม เหลืออีกนิดเดียว เหลืออีก <laughs> น่าจะ น่าจะเดือนนึงเนี่ย น่าจะจบ น่าจะปิดเกมได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ มาคุยกัน